วันไหนวันเด็กคะ
วันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่สิบเอ็ด
เสาร์ เดือนอะไรคะ
เดือนมกราครับ
อ๋อมกราคมแล้ว มีวันครูอีกวันครูนี่เท่าไหร่คะ
วันที่สิบหก
สิบหก
วันพฤหัสบดีบีไปเซเว่น
<laughs> เหรอคะ
ใช่
สิบหกเดือนอะไรคะ
มกราคม
มกราคมอืมแล้วมีวันไหนอีกนะวันสำคัญของเดือนมกราคมมีกี่วันเนี่ยมีวันอะไรบ้าง
มีวันตรุษจีนด้วย
มีวันตรุษจีนด้วยโอ้โหแล้วมีวันอะไรอีกคะเดือนมกราคม
วันปีขึ้นปีใหม่
อ๋อวันขึ้นปีใหม่แล้วมีวันอะไรอีกคะ
วันตรุษจีน
วันตรุษจีนแล้วมีวันอะไรอีกคะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีจริงอะ
ใช่แล้วก็เดือนกุมภาต่อ
แล้ววันวันเนี่ย
วันแม่
วันเกิดอะ
วันเกิด วันเกิดยี่สิบสอง
ที่สองโมง
มกราคม
วันอะไรคะ
วันวันพุธ
วันพุธเป็นวันวันอะไรคะ
วันเกิด
วันเกิดใครคะ
แม่
อ๋อ
ไม่เป็นวันเกิดแม่ล่ะ
เพราะมันตรงกับวันที่ยี่สิบสองไงคะ
และมาก จบมากมกรา จบครบแล้วค่ะ
มกราคมแล้วค่ะ